หมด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 
前方有危险。
เอาเชี่ยเอ้ยใครโทรมาเนี่ย
เข้าป้าพยายามเดินทำนะ
มามามายึดเข้าเข้าเข้า
พี่พี่ระวังขวา
น็อกหนึ่ง
ไม่มีใครดูขวาเลยพี่
เดี๋ยว
อ๋อได้แล้วแล้ว
เฮ้ยทางนี้เขาสโมกอ่ะ
ตายตายสวย
เอา
สวย
ได้ทางนี้ทางนี้เคลียร์
อยู่ไหนวะ
นึงนะตี้
ทางนี้เคลียร์
ไม่เหลือแต่เราแล้วเนี่ย
ผมเหลือสามแป๊บนึงนะ
ไม่เหลือแต่
เดี๋ยวตอน
โอ
เราแล้ว
เราเหลือสาม
เคตี้เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
เฮ้ย
เหลือกี่คนแล้ว
ครบแล้วครบแล้วสามสามหนึ่งสามสามหนึ่งครบแล้ว
โอเคครบครบครบ
เออ
เฮ้ย
คนเดียวป่ะ
ขอบคุณผู้สนับสนุนมอสเบอร์เกอร์ จะอยู่โซนไหนของกรุงเทพก็อร่อยกับมอสเบอร์เกอร์ได้ทุกที่ทุกเวลา ทั้ง สิบเจ็ด สาขาทั่วกรุงเทพที่พร้อมเสิร์ฟเบอร์เกอร์สไตล์ญี่ปุ่นร้อนๆ เบอร์เกอร์อันดับหนึ่งจากญี่ปุ่น
ไอไอเข่าที่มัน
เก่าเรา เฮ้ยขับขับมาอยู่หน้าเรา
อ่ะ เนี่ย ใช่ จอดจอดจอด
จอดเหรอ
ล่วงล่วงล่วงจะล่วงจะล่วงอยู่ตรงอยู่ตรงจิ๊บจะล่วง
จอดจอด อ่าอ่า
เจ็บมาก
เฮ้ยหลังหลัง
เนตเนต
ไอ้เชี่ยหลังจริง แล้วเห็นแล้ว
น็อกน็อกน็อก
เฮ้ยมันโดนระเบิด
น็อกน็อก
ผมระเบิดนะผมระเบิด
อ่า
เชี่ยหลังยิง
หลังยิง
หลังหลังยิงหลัง
อ่าอ่า
เฮ้ยเคลียร์เคลียร์เคลียร์หลัง
ยิงหลังยิง
ตะ
ก่อนมันวิ่งมาไม่ได้
สโมกให้สโมกให้สโมกสโมกปิดปิดให้
โอเค
อืม
ดูหลังให้อยู่
โก้เอาไหมทางเนี้ย
เอาเอาอยู่แล้วเราต้องเอาไม่งั้นเราเราเล่นไม่ได้ดูหลังให้ให้หน่อย
โอเค
สโมกเติมเติม
เก่ง
สโมกสโมกเป็นทางแล้วสโมกเป็นทางอยู่
ดูหลังให้อยู่ เติมเติมให้อยู่เติมให้อยู่ด้วยเติมสโมกไปช่วยแล้ว
อ่าอ่า
หนึ่ง
สวย
สอง
เฮ้ย
ให้รอตรงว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 อ
สาม
สวย
ข้างหลังน็อกหนึ่ง
โอเค
ชุดได้ไหมชุดได้ไหม
ชุบได้ชุบได้
ได้ใจเย็น
หมดปะ
มันมาอีกนะระวัง
ยัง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 มันยังเหลืออีกหนึ่ง
ไอ้สโมกเติมอีกกิ่งได้ปะตรงเนี้ย
ได้ได้ได้สโมกให้
โล่งอ่ะ
เดี๋ยวน็อกเพิ่มนะไม่ได้ไปเติมนะล็อกหลังให้อยู่เคลียร์หลังมาแล้วหนึ่ง
มันเหลือตัวเดียวมันเหลือตัวเดียวเฮ้ยระวังเน็ตนะอ๋อไม่ใช่ อยู่หน้าเรามีสักตัวหนึ่งไอ้สักที่หนึ่งอ่ะ
พีทสโมก โอเค
เก็บของก่อน
เฮ้ยมันหลายตี้นะตรงเนี้ยโก้ระวังหน้าเราเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
มันอยู่บนหัวเราเลยตรงสโมกเนี่ย
อ๋อเออบนหัวเราก็มีฮิต
ใช่มันหลายตี้
ระวังซ้ายด้วยนะซ้ายเหมือนจะแต่จะเดินน่าจะหลีกผมไปเดี๋ยววงต่อไป
เห็นเห็นตรงต้นไม้นั่นเปล่า
คิดวิธีตีเลยนะพี่
เห็นเห็นตรงหินนั่นเปล่าหินนั่นมี
เฮ้ยเหมือนเนินหน้าตรงเนี้ยเรามีคนนึงนะตรงเนี้ย
标记了一处地点。
เนี่ยทางเนี้ย
หินมี
โอเค
ฉีดรถปะใช่ปะ
เฮ้ยวงเราใกล้
บนบนหัวเยอะนะบนหัวเยอะ
อ่าอ่าอ่ามีเน็ตปะ
สโมกสโมกหมดแล้วไม่มี
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
สโมกหมดแล้วเหมือนกัน
ลายวงเราเดี๋ยวเราค่อยลายขวา เห็นหินเปล่าหินที่อยู่วงด้านซ้ายอ่ะเห็นปะ
ๆพี่มันออกออกซ้ายมาตัวหนึ่งมีเนตปลากันได้ป่ะเนี่ยมันอยู่เนินหน้า
ไม่ไม่ไม่ฟังฟัง ฟังก่อนมันอยู่หินด้านซ้ายตัวเดียว
อ่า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 พูด
ล็อกให้หน่อยพีทเดินตามพี่เอ้ยพีทเดินตามกูมา
โอเค
มา
อ่าอ่าอ่า ล็อกอยู่ล็อกอยู่ที่ที่มีรถบึ้มอ่ะใช่ไหม
ไม่ไม่หินหน้านี่เลย หมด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 
สวย
ตายตาย
บนหัวมีบนหัวมี
เฮ้ยบนเขา ใช่ เฮ้ย
พี่ต้องปาควันว่ะต้องให้เพื่อนกด
ไม่มีไม่มีใครก็ได้ปลาให้หน่อย ใครก็ได้ปลาปลามกให้หน่อย
เก่งเก่งมันเจ็บเก่งเก่งสวย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง ดึงดึงให้อยู่ไม่มี
หลังมาเก่ง
ดึงหลบได้อยู่
smoke ไม่มี smoke แล้ว
เฮ้ยมันโดนหลังยิงมันโดนหลังยิง
เฮ้ยโก้ยิง
พี่แล้วบอ มันนึกว่าบอพี่ซ้ายมา
พีพีต้องกลับไปเล่นกับเพื่อน
อ่าอ่าอ่า รู้แล้วกำลังกำลังหาพยายามอยู่
กด F เข้ามา
เออเออ
โอเค
ผมพี่เดี๋ยวมันดึงเพื่อน มอบอยู่หลังบักกี้ สวยพี่บอ
ตาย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 
เออมาดิเฮีย
โอเค
หมดหมด
เหลือเขาเขาเขานี้เขานี้
เออฝั่งนู้นเออใช่วิ่ง
标记了一处地点。
ตรงนี้
วิ่งล็อกซ้ายมาได้นะ
smoke มี smoke ไหมมี smoke ปะ
มีมีมีเดี๋ยวปาให้แป๊บนึง
ไม่มีแล้วสโมกหมด
ปาด้านหน้าให้
อุ้ยโอ้โหเกือบ
ใจเย็น ค่อยๆเล่น
ผมเอา ดี พี เก็บ ดี พี แป๊บต้องเอา ดี พี ไปวัดเผื่อน็อก
มาระเบิดมาแล้วระวังระวังระวังระเบิด
อุ้ยเอ้าโอ้โหเต็มเต็มเลยว่ะ
มามาคานมาครับเอ้ยบอกเอ้ยมามามา ไอ้เหี้ยมันยิงกูเนี่ย
โหมันไม่โผล่วัดเลยว่ะพี่
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเนี่ย
โอเคพี่ช่างมันเราอยู่ในวงแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันขับมา
มา
ล็อกล็อกล็อก
น็อก ซ้ายซ้ายใน smoke
น้องอีก
ไว้หมด
หมดหมด
หมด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 
มาดิเฮีย
มาดิ
สวย
เฮ้ยเฮ้ยระวังบนหัวระวังบนหัว
มาดิสัตว์
เฮ้ย ใช่ใช่ใช่
smoke smoke ก่อน smoke ก่อนค่อยๆเล่น
ไม่มีไม่มีมกไม่มีมก
วอลหลบไม่ได้แล้ววอลหลบไม่ได้อะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงต้องยิงรถให้ระเบิดว่ะพี่โก้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รถรถเออเออคานไปอยู่คานไปอยู่
โก้โก้คานมาได้
นี่นี่นี่หินนี้อยู่ได้
โอเคโอเค
ไม่เป็นไรวอลไม่เป็นไร ไอ้เหี้ยคนจีนอีกแล้ว ระวังซ้ายระวัง
โอ้ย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 
เฮ้ยเอ้า
ซ้าย
โอ้ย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 โอ้
อุ้ยซ้าย
โอ้โ
ยโอ้โ
อื้อหื
ห
อ
ห
แม่ง
โอ้โหโดนลุมหลัง
โมหมดอ่ะ
เหี้ย
ทางเออแต่ไม่เป็นไรเราคิวเยอะหรอก
ไอ้ สวยแล้วสวยแล้วพี่
พีทเห็นตรงสโมกเปล่ามันกำลังออกอ่ะพีทเห็นปะ
อ่า
ได้หนึ่ง
อ่าอ่าเห็นเห็นยิงอยู่
เออยิงเลย
มันมันมันอยู่หลังหินนะตอนเนี้ย
เฮ้ยละได้ละร้านมาได้หนึ่งร้านมาได้หนึ่ง
ไหวเอาอีกเอาอีกพีทเอาอีก
ได้เป็นนายมาหนึ่ง
สวย
โอเค
เอาอีกเอาอีก
ใช่แต่แต่รถมันรถอยู่ในวง
รถตัวเดียว
รถตัวเดียวมามามาเดี๋ยวผมตี้ผมไปชาร์จเอง มา
ผมโค้งขวาได้อ่ะยิงให้ได้
อ่า
ให้ผมให้ผม
มามาขึ้นรถมา
พี่เดี๋ยวล็อกซ้าย
เอาไง
ขึ้นรถ
ให้เดี๋ยวล็อกซ้ายให้
มันอยู่ในมันมันอยู่ข้างในเหรอ
พวกเราขึ้นรถเราขึ้นรถมา
อ่าขึ้นรถขึ้นรถ
พี่โจ้ล็อกซ้ายไว้ให้เพื่อนเลย
ใช่ใช่พี่ล็อกซ้ายอยู่พี่ล็อกซ้ายอยู่
มามาเก่งมาเก่งมา
พี่ล็อกบ้านระเบียงไว้อยู่
แล้วบ้านระเบียงพวกใคร
รถตัวเดียวรถตัวเดียว
นี่ตรงเนี้ยรถตรงเนี้ย
โอเค
ตาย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 
เดี๋ยวผมยึดตรงนี้
ได้ครับ
บ้านระเบียงบ้านระเบียง
สมอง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 รัวรัวรัว สวยเลยสวยเลยตรงเนี้ยสวยเลย
บ้านระเบียงออกบ้านระเบียงออก
บ้านระเบียงออกบ้านระเบียงออก
บ้านระเบียง
ตายตายตายอุ้ย
บ้านระเบียงน็อก
เฮ้ยใครยิงผมอ่ะ
กิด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 เช็คก่อนกิด
เฮ้ยพวกเดียวกัน
อย่าเพิ่งบิงจั่วเมื่อกี้ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวคานเข้าไปเดี๋ยวคานเข้าไป
บอกว่าเราอยู่ตรงรถน่ะ
เห็นยิงงานแล้ว
บ้านเนี้ยพวกใคร
พวกมันพวกมัน
สวยสวย
เฮ้ยพวกเราพวกเรา
บ้านระเบียงก็ไม่หมดนะ
เฮ้ยมันกำลังวิ่งมา
เพิ่งออกบ้านระเบียงเพิ่งออก
ใช่
มันอยู่ในสโมก
พี่กำลังไปนะ
สโมก
ใช่ใช่
เอ้ยอย่าจั่วนุ้ยพี่กำลังไปรถบรรทุกนุ้ย
ได้
บรรทุกของเราหมดแล้วนะบรรทุกของเราหมดแล้วนะ
ทุ่งกลางทุ่ง
มีเมื่อกี้มากลางทุ่งมีเมื่อกี้มากลางทุ่ง
รับหลังรับหลังให้หมดอ่ะจบเลย
สายดาวนะสายดาวตัวหนึ่ง
เมื่อกี้กลางทุ่งน็อก
ดึงได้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 
อันนี้เพื่อนเราใช่ไหมเนี่ยที่วิ่ง
เฮ้ยอันนี้ใครอ่ะตรงป้อมยามอ่ะตรงป้อมยามนี่ใครอ่ะ
ตรงป้อมยามพวกเราไหม
นี่พี่เล่น
เฮ้ยตรงป้อมยามใครอ่ะแจ้งหน่อย
ไม่รู้ป้อมยามใครอ่ะป้อมยามใครอ่ะ
ป้อมยามพี่ป้อมยามพี่ซ้ายสุดไม่ใช่พวกเรานะโก้ซ้ายสุดไม่ใช่พวกเรา
เขียวหมดเลยใครมีเขียวป่ะ
ขวาขวา
ไอไอที่ยิงอยู่ในเมืองนี่ใครอ่ะ
เฟิร์นเฟิร์นเฟิร์นพวกเรา
เฟิร์นเหรออ๋อโอเค
พี่นุ๊กไอ้ตัวบ้านระเบียงที่อยู่ในสมองตาย
เฮ้ยแสดงว่าหลังหมดแล้วใช่ไหม
หลังหลังน่าจะหมดแล้ว
พี่นุ๊กพี่นุ๊กมาดูทางโล่ง
ทางพี่วอไปได้ไหม
ไม่พี่พี่เดินมาอยู่เนี่ยมาได้มาได้
เล่นได้แบบนึง
เฮ้ยซ้ายมีพี่ซ้ายมี
เออพี่ดีแล้วพี่ดีพี่ดีพี่ดี
พี่พี่เราเราเล่นด้วยกัน
เดี๋ยวปาระเบิด
พี่เราเล่นด้วยกัน ไม่ไม่ไม่เล่นกับเนี่ยเนี่ยวงเราวงเรา
วงเราวงเรา
ทางทางทางนี้มีคนระวังต้นไม้อ่ะอ่าต้นไม้ซ้ายเนี่ย
พี่โก้มาร์คเหลืองต้องเดิน
พี่เน็ตไปนะพี่เน็ตไปนะพี่เน็ตเป็นสโมกนะ
โก้
เราอยู่นี่ได้นะ
เสื้อขาวอ่ะ
เดี๋ยวผมเอารถเดี๋ยวพี่เอารถไปทำบังเกอร์ให้
ซ้ายอ่ะซ้ายเต็มเลยนะซ้ายอ่ะ
เราเราถ้าเราคุมซ้ายได้คือจบ
ใช่เราคุมซ้ายก่อนเดี๋ยวผมคุมซ้ายก่อน
เออเนี่ยไม่ไม่ต้องซ้าย
เขาพี่อยู่กับช็อปเตอร์
พี่โก้เราต้องเราต้องเล่นด้วยกันสี่คนแล้วปล่อย
ได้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 
ไม่ไม่
เราด้วยกันสี่คน
เรารับขวา
มันต้องเราต้องคุมซ้ายไม่ให้มันเดินมาถูกไหม
เข้าใจเขาใช่พี่
มันจะวิ่งมาแล้วมันจะวิ่งมาแล้ว
มันจะวิ่งมาแล้วนะ
มันจะวิ่งมาอ่าอ่า
พี่อย่าโอ้ย
ขึ้นไม่ได้ว่ะ
อ่าทุกคนเดี๋ยวถ้าพวกผมโดนตีโฟกัสซ้ายกันเลยนะเพราะว่าซ้ายมันจะวิ่งมาตีพวกผมอ่ะ
โอเค แต่เมื่อกี้ป่ะ
ไม่ไม่
ข้างบนก็มีนะ
เดี๋ยวผมบอกแล้วเดี๋ยวค่อยโฟกัสครับ
พี่โฟกัสขวาก่อน
ใช่แบ่งกันโฟกัสไปเลย แล้วมันขับรถขึ้นด้านบนมันขับรถขึ้นด้านบนซ้ายอ่ะเห็นปะมันขับขึ้นเต็มเลย
จอดมันจอด
กินอยู่ไหนกินกินมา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  สวยเปิดสวย
ช็อปช็อปหลังหินดาวตัว
โอ้ส่วนเขียวไม่มีว่ะ
เนี่ยไปซ้ายนะมาถมเนี่ยซ้ายมา
มามาเดินตามพี่ตามมาหน่อยตามมาหน่อย
โอเคโอเค
ช่วยซ้ายอยู่
มาแล้วมาแล้ว
พยายามเคลียร์ซ้าย
ระวังนะระวังนะระวังนะใครเดินตัดหน้ากันระวังนะ
ลัดมาหนึ่ง
เฮ้ยระวังระวัง
ระวัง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 
ลงมา
ลงมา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 
อ่าโก้คันมา
วงเดินวงเดิน
ชุบหน่อยชุบหน่อยวงมันจะเดินแล้ว
นะ
ฮัลโหลฟังหมดนะทุกคนเดี๋ยวเราต้องวิ่งยิงละ
อ่าจะปิดซ้ายป่ะหรือไง
ต้องปิดซ้ายก่อนต้องปิดซ้ายแล้วตีเข้าไป
ทางไหนก็ได้แต่ว่า
ต้องปิดซ้ายก่อนพี่ต้องปิดซ้ายก่อนผมว่าเล่นง่ายเลย
ถ้าปิดซ้ายครับ
หรือไม่ก็แบ่งกันรับซ้ายขวา
ใช่แบ่งกันรับเลย
นี่มันมีรถอยู่อ่ะเอารถยัดป่ะ
โอ้ตอนนี้มั่วแน่
น็อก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 กิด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 หลังข้างหลังกิดกิดกิดพี่อยู่หลังกิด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 โอ้
โคตรแรงอ่ะ
ตรงนี้ตัวช็อป
เดินไปหาชุดได้ป่ะเนี่ยตรงสโมก
กิดมียาไหมน่ะ
มาให้ได้
พี่ชุบได้ป่ะเฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้วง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 พี่วงวงแรงพี่
สวยเก่ง
สามมาหนึ่ง
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยพี่คานดูให้แล้วกัน
โอเคโอเค
นี่ซ้ายขอบวงมีนะซ้ายขอบวงมีเก่งโฟกัสมาซ้ายขอบวงเลย
ดูอยู่พี่ดูอยู่พี่ดูอยู่
มันอยู่นี่มันอยู่นี่ขอบวงเลยเนี่ยเนี่ยยิงที่อยู่สวยเก่ง เก่งเดี๋ยวพี่หาคนให้ เดี๋ยวพี่คานหาคนให้เก่ง
โอเคเดี๋ยวผมปูสโมกให้
ตายแล้ว
ติดชุบได้พี่
ไม่ไม่ไม่ต้องโฟกัสชุบเลยเล่นไปเลย ทำยาด้วยพี่
นี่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 ตรงนี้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 
เข้าวงก่อนวงมาแรง
เฮ้ยวงมาพี่พี่วงมา
อ่า
วงแรงวงแรงกิดต้องวิ่งอ่ะ
โอ้วงโคตรแรง
โอ้โห
พีทคานเข้าวงไปก่อนเล่นไปเลย
อ่า
ทิ้งยาให้
ดึงเลือดอยู่
ไม่ไม่ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง มันเล่นไม่ได้มันยังไงก็ต้องยิง
อ่าใช่ใช่รู้รู้
พีทออกซ้ายหน่อยขวามันนอกวงพีท
โอเคเอาโอเค โอ้โหวงแม่งแรงว่ะ
เกียร์ลงจาก
โล่งอ่ะ
กิดวงแรงกิด
ขวาขวา
โอ้โหมันเยอะเกินล้มหนึ่ง โอเค
เมื่อไรสวยละ เฮ้ยเราจบที่สามเว้ย
ที่สองว่าพี่เราจบที่สอง
ที่สองไม่มันอยู่อยู่ทีมเดียวกันอยู่สามคนนะเว้ย
ที่สอง ไอ้นั่นน่าจะทีมเดียวสามคน วอลระวังซ้ายมีคนคานมาคานมา
โดดโดดโดดดู
บนหัวมีนะ น็อกหนึ่งบนหัวน็อกหนึ่งบนหัวน็อกหนึ่ง
ใจเย็น
ซ้ายหินหินซ้ายสุด
ระวังนะระวังนะระวังเช็คเช็คทีมด้วยนะ
ใช่
ชุดขาวอย่ายิงเลยนะ
เน็ตไม่ได้นะพี่วอ
เน็ตอยู่เน็ตอยู่
คานถอยไปเรื่อยๆนะ
มองดีๆมองดีๆมองดี ไปไปไป
ขอเน็ตหน่อย
เล่นบ้านหน้ามุมซ้าย
มามาดิพี่พี่มาพี่มา
กำลังไปกำลังไป
ขอเน็ตมีปะ
มันมันมัน
มีเน็ตปะ
มีมีมี
ขอขอเน็ตหน่อย
เปิดวิ่งไปก่อน
อ่ะ
เปิดวิ่งไปก่อน
เอาไฟไปเอาไฟฝั่งลูก
ไม่ไม่พีมาปาไฟ เอาเชี่ยเอ้ยไข่โทรมาเนี่ยเก่งมีเน็ตปะเฮ้ยระวังระวังเน็ตเน็ตด้านหน้าระวัง
ขวาเพื่อนเรายึดเขาได้ยัง
น็อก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 
มันจะยึด
น้องเหมือนกันน้องเหมือนกัน
เข้าบ้านพยายามเดิน
เข้าเข้าเข้า
พี่ระวังซ้าย
หนึ่ง
ไม่มีใครดูขวาเลยพี่
เดี๋ยวผมเข้าเองผมเข้าเองคนอื่นไม่ต้องมานะคนอื่นไม่ต้องมา
โอเคโอเคโอเคให้โก้เข้า
น้อยหนึ่งน้อยหนึ่งน้อยหนึ่งหน้าน้อยหนึ่ง
พี่ดีขวาโล่งไม่มีใครเข้าไม่ได้มีใครดูขวา
หน้าได้ป่ะหน้าได้ป่ะ
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้
ใจเย็นใจเย็น ขวาหน้ามีขวาขวาเอ้ยบอลบอลเราก่อนมีคนเลือดอยู่
ล้มอีกหนึ่ง
สวย
ล้มอีกหนึ่ง
อ่ะขึ้นคิวขึ้นคิวขึ้นคิว
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ตรงรถอยู่ตรงรถอยู่ตรงรถขวา
โอเคโอเค
น้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง
คันมาคัน
ดึงนะดึงนะ
ดึงนะ
ดึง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 
ขวาล่างโมมาแล้วพี่
มีคนเนียนอยู่หลังนะ
โก้ยิงหน้าน็อกแล้วโก้วยิงหน้าน็อกมันจะมาไม่ขึ้นมาโก้
ถอยถอยก่อนถอยก่อน
มันเน็ตหลังสโมกมันเน็ตหลังสโมก
กูสโมกช่วยหน่อยกูสโมกช่วยกันหน่อยกูสโมกช่วยกันหน่อย
ซ้ายตรงนี้
ข้างหน้ามีคนน็อก
สองขึ้นมาเลยใช่ไหมใครจะชาร์จซ้ายอะผมทำให้
ผมผมซ้ายผมซ้าย
เฮ้ยหินหินเอ้าล้มเลย
นั่นแหละหินนะ
ชุบคนชุบคนพี่เก่ง
ชุบเองชุบเอง
สโมกช่วยพีทหน่อยพี่
ชุบอยู่ชุบอยู่มามาเคลียร์หินได้ปะหินมีตัวเดียวเองอ่ะ
หินไหนขวาได้ปะข้างหน้านี้ใช่ไหม
เนี่ยหินหน้าเออเนี่ยมีเพื่อนกำลังจะเคลียร์ผม
เฮ้ยเดี๋ยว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 เดินขวาไม่ได้นะเว้ยขวามีมีตัวนะ
ใช่ใช่
แป๊บนึงนะเว้ยดึงกลับไปดึงเลือด
ทำลองขวานะขวาขวาไม่มีใครดูเลยต้องทำลอง
เฮ้ยใครใครดึงอยู่เนี่ยใครดึงอยู่เนี่ย
ใครนอนอยู่ข้างหน้าวะเฟิร์น
ดึงเสร็จหมดแล้วพี่ปั๊มยาตอนนี้นี่
สวยสอง
เฮ้ยระวังผมผมผมอย่ายิงผม
เอ้าเฮีย
เอาคุณตี้กันหมดเลย
ใครยิงวะน่ะ
น้องทำลงมา
สโมกให้จีนายได้ปะ
มาชุบผมหน่อยวอวอชุบหน่อย
อ่าเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวเดี๋ยว
ช่วยกันสโมกช่วยกันสโมก
ปีอ่ะ
ไปดิมาเด็กขึ้นมาพี่
ไปตัวสองตัวดิ
นี่มาแล้วผมมาแล้วอยู่ตรงไหนตรงไหน
หลุมบน
หินไหน
หินไง
เออหินหินมาดิ
ใช่ใช่ใช่น้องทามน้องทาม
ได้
วงเราเนาะวงเราเนาะ
ตาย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 เลย
แค่นั้นแหละเออจบแล้วทีนี้เราเคลียร์ซ้ายง่ายแล้วไอ้นี่มันคอยยิงหลังเราอยู่
ค่อยๆค่อยๆได้
ระวังซ้ายมีซ้ายมีซ้ายมี
ไหนวะไหนวะพีทยิงตรงไหนวะศพอ่ะ
หลังหลังหินสโมกอะพี่ที่สโมกขึ้นเนี่ย
น่าจะเหลือตีข้างล่างแล้วป่ะอย่างเงี้ยตี
สโมกใครวะ
พี่พี่ทีช่วยดูให้นุกหน่อยนะ
ไม่ชัวร์นะพี่ก็
พี่ทีช่วยดูให้นุกหน่อย
สโมกคนอื่นซ้ายซ้ายคนอื่น
นุกเดินขวาพี่ที
โอ้ยได้แล้วตอนนี้เขากระโปงอ่ะ
ตายตายตาย
โอเคโอเคโอเค
ตายตายนะตายตายหนึ่ง
สวยสวยสวย
น่าจะเหลือข้างล่าง
ไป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 
อยู่
วิ่งฉีกซ้าย
อยู่ต่ำ
สมมติสมมติให้สมมติให้นุกหน่อย
ฉีกขวาได้ฉีกขวาได้คน
ไหนลุกที่ไหน
ไม่เก่งคนอื่นฉีกขวาไปแล้วเราเล่นซ้ายเก่ง
โอเคไม่เป็นไร
เราแบ่งกันเล่นเก่ง
เฟิร์นมีเน็ตปะ
เฟิร์นเฟิร์นค้ำไปเลย
โอเค
วิบอลนี่ยิงฟรี
ยังขึ้นอยู่เลยยังเหลืออีกป่าวะน่ะ
มีสโมกอยู่
ผมดูไว้ว่าพี่อยู่นะเล่นกันไป
ใช่
เราเราเรานี่ไม่ได้นะเราอยู่บนไฮกราว
ล็อกให้อยู่พีท
โอเคดูทางนี้ให้หน่อยนะพี่จะเคลียร์ทางเนี้ย
อ๋อมันอยู่ไฮมันอยู่อยู่อยู่ไอ้นี่
อยู่เนินต่ำโอ้
ใช่ใช่เดี๋ยวผมอ้อมมาผมอ้อม
ทางนี้ไม่มีแล้วทางนี้ไม่มี
ใช่ต้องอ้อมฟรี
ใช่
โอเคพี่โจคุมขวา
อ้อมขวาด้วยพี่อ้อมเพื่อนอ้อม
น้องทามน้องทามน้องทามมาคู่กับพี่ทีหน่อยครับ
ใครเนี่ยคนละทีมนะหัวแดง
เวียดนามต้องเอามัน
ขวาได้ยิงฟรีเลยนะ
ทามมาคู่กับพี่ทีหน่อย
เฮ้ยหน้าเนินตรงเนี้ย
แค่สองคน
ไหมตรงเนี้ยเฮ้ยมีนี่ว่า
คนจะยิงฟรีคนจะยิงฟรี
เฮ้ยน็อกหนึ่งแล้วพวกมันน็อกหนึ่ง
โอเคโอเค
สวย
เฮ้ยไอ้เหี้ยซ้ายมีซ้ายมีโอ้โหเวียดนาม
ขวาดาวขวาดาวหนึ่ง
ดันเลยดันเลยดันเลย
ดันเลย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 
เหลือต้นไม้เหลือต้นไม้
มันใส่ชุดชุดชมพูมันใส่ชุดชมพู
อ่าต้นไม้เหลือต้นไม้
ไม่ใช่ข้างบนสวย
ทางนี้
แป๊บนึงนะตีผมเหลือสามแป๊บนึงนะ
โอเค
เหลือสาม
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
ครบแล้วครบแล้วสามสามหนึ่งสามสามหนึ่งครบแล้ว
โอเคครบครบ
คนเดียวป่ะ
น้องทามน้องทามอยู่เปล่าให้น้องทามไก่
แล้วครับน้องทาม
เอาใครโค้ดคิวเนี่ย
น้องทามน้องทามยิงชอบโดนดัก
ไม่ให้คนเดียวคิวก็ได้ใครคิวเยอะสุด
ไทยอ่ะ
หมดแล้วเหรอนี่หมดเราหมดแล้ว
หมดแล้วเหลือคนเดียวพี่
หมดแล้วหมดแล้วไทยเราชนะ
เฮ้ยให้พีคิวก็ได้นะพีคิวคิวไปเยอะแล้วนะ
เหลือแต่เราแล้วเหรอ
พียิงไปเลยก็ได้
ให้ให้พี่ยิงให้หมดเลยใช่ไหม
ให้พีเรามอสคิวไปเลยก็ได้
โอเค
ให้พียิงอ่ะ
พีคิวเยอะพีคิวเยอะ
เสียใจว่ะผมต้องห้าคิว
เฮ้ยพีอย่าเพิ่งยิงคนท้ายไม่ทัน
โอ้โหได้จะให้ยิงได้อีกสองคิว
ใช่ใช่ได้
ไม่ทันแล้วอ่ะ
ได้แชมป์ปะ
แชมป์เราน่าจะได้ที่สองกับที่หนึ่งอ่ะลุ้นลุ้นลุ้นอยู่
หนึ่งสองสามเลย
สุดยอดทุกคน